มึงมึงเอาธงชาติมาเช็ดตีนน้ำคุยอะไร
อะไรอะไรเหี้ยอะไรอ่ะ
ฮะ ฮะใครพ่อมึงใครมึงไปเอามา
เดี๋ยวเอาตำรวจมาก็ได้สัตว์ไม่ลงมาเดี๋ยวมึงลงมา
เอามาไอ้แม่เย็ด เอามาไอ้สัตว์
ดูได้ดูเหี้ยอะไรสัตว์ดูเหี้ยอะไร เออลงมา
ออกมาไอ้สัตว์มึงออกมา
มึงลงมาไอสัตว์
ออกมา
ไปมึงให้ตำรวจมาด้วยรีบ
ท้าทายเหรอไอ้เย็ดแม่ท้าทายกูเหรอ โอ้ยพ่อมึงตายไปแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงไงจะตาย
ทำไมไอสัตว์พ่อตายแล้วมันเป็นเหี้ยอะไรไอสัตว์
แหมแม่เย็ดทำเก่งเลย
ไอ้สัตว์
เออแล้วทำไมมาทำตัวอย่างนี้อ่ะ
ขอโทษนะลูกนะคือมัน เขาทำ
เออรู้ไหม
เขาทำรุนแรงมาก
เมย์ถือไว้ถือนี่ไว้ถือนี่ไว้
แล้วไม่ลูกหลานมึงไม่ตีตายเหรอวะมึงเคยดุว่า
ถือนี่ไว้ถือนี่ไว้
เคยดุว่าหนูไหมไม่เคยเหรอ
ใจเย็นนะลูกใจเย็นนะ
หนูไปนั่งตรงหินก็ได้ลูกไม่ไม่มีใครทำอะไรลูก
แจ้งตำรวจเลยพี่แจ้งตำรวจเลยอันนี้ข้างบ้านนะคะเขาแจ้งตำรวจ
เพราะมันเก่งไงไอสัตว์เก่งในโลกโซเชียลเหรอมา
แม่เย็ด
แล้วมึงไล่ด่าไอ้บอมทำไมไอสัตว์ว่ามึงว่ามันไม่เอาไม่จริงอ่ะมึงไล่ทำเหี้ยอะไร ไอสัตว์เนี่ยวันนี้แหละไอสัตว์มึงจะ มึงไม่ลงมาเดี๋ยวให้ตำรวจบุกไอสัตว์
ไม่ได้ยินยอมเหี้ยอะไรมึงอ่ะ ก็ไม่ใช่คนไทยนะ ไอ้สัตว์แหมกูเอาของขึ้น
มีของของพี่มีใครโทรมาไม่รู้
ไม่ใช่คนไทยแล้วมึงไปเยี่ยมใส่รูปพระมหากษัตริย์คุยอะไร ฮะ
อะไรเกี่ยวที่อะไรอ่ะ
ฮะไอ้สัตว์แล้วเกี่ยวอะไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์
เกี่ยวที่อะไร
เกี่ยวอะไร
แหม พี่บอมพี่บอมใจเย็นพี่บอมระวัง
อะไรดูดิที่อะไรอย่าร้องงอแงดิ
เกี่ยวอะไรไอ้สัตว์
มึงเก่งตามจริงปากมึงดิ
แม่เย็ด
พี่บอมพี่บอมใจเย็น
เกี่ยวอะไร
อย่าพี่บอม
เกี่ยวอะไรไอ้สัตว์
ระวัง
เกี่ยวอะไรแม่เย็ด
เออมันไม่ลงมา
แม่งเยี่ยใส่รูปพระมหากษัตริย์นี่
ไม่ลงมา
เลยอ่ะ
เป็นอะไรเนี่ย
เออ
แบงค์เป็นไร
ชื่ออะไรชื่อแบงค์เหรอ
มึงเป็นอะไร
เออไม่ใช่คนไทยที่อะไร
มึงไม่ใช่คนไทยให้เยี่ยวใส่ทำไม
เออ
มาด่าพี่บงพี่บอม
ไม่ใช่คนไทยแล้วไปเยี่ยวใส่รูปพระมหากษัตริย์ทำไม
ไม่ใช่คนไทยอะมึง แล้วมึงเออมึงเยี่ยทำเยี่ยอะไร
เยี่ยวใส่ธงเยี่ยวใส่พระมหากษัตริย์
ไปไหนไอ้สัตว์
นี่บ้าปะเนี่ยมึงหยุดไปไปไหนเนี่ยมึงหยุดไปถึงไหนเนี่ย
ไอ้สัตว์เออไปไหนมึงไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์มึงคุย
นี่ กูเนี่ยออกข่าวเยอะกว่ามึงอีกไอ้สัตว์
คุยเรื่องประเด็นดิ ไอ้สัตว์มึงคุยเรื่องประเด็นดิ
อยู่ลาดพร้าวนะคะลาดพร้าว
ไอ้สัตว์เป็นอะไรเหรอหาพ่อมึงอะไอ้เหี้ย
มึงหยุดรั่วไอ้สัตว์
เออมึงลงมาเอาสลิงจับต้นตีนกูก่อน
อะไรอะไรลูกหลานใคร
อ่ะแม่
ลูกหลานใคร
อ่ะลูกหลานแม่ใช่ไหมอ่ะแม่แม่คุยเลยแม่
รู้ใช่ไหม
ลูกหลานแม่
รู้รู้ใช่ไหม
ลูกหลานแม่เหรอ
รู้ใช่ไหม
มันทำอะไรไม่ดีเยอะ
เยี่ยวใส่รูปพระมหากษัตริย์และท้าทายผม
เออแล้วเขา
มาให้พวกผมมาเนี่ย
มันเป็นอะไรมันเล่นยาเยอะหรือ เออแล้วไปเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะป้าโลกโซเชียลนะมันแรงนะผมบอกให้นะ
ตอนนี้คนดูหมื่นเก้าค่ะ
เนี่ยเขามาเนี่ยคนดูกันเยอะแยะ
มึงไม่ใช่คนไทยมึงก็ออกไปไอ้สัตว์ ยังหาแดกในประเทศไทยอยู่เลย ไอ้หน้าหี
พอแล้วคุณไม่ต้องไปไหนแล้วพอจบเลย
ไม่ไม่แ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 ม่อย่าเข้าข้างลูกแม่
แม่กำลังปกป้องคนผิดนะเพราะแม่สอนลูกแบบนี้ไง
แม่คนไทยหรือเปล่าแม่หากินในประเทศไทยหรือเปล่า
เรียก
เรียกแล้วค่ะ
เรียกมาเลยเรียกมาแล้ว
เรียกแล้ว
โถ่ไอ้สัตว์มึงหักก้อนหินนี่กูก้อนนี่ไอ้หน้าหี
เรียกมา
นี่
มา
สอนลูกในทางที่ผิดนะไม่ห้ามปรามนะเดี๋ยวโดนด้วย
ห้ามแล้วไม่ห้ามไม่ใช่ไม่ห้าม
เฮีย
เป็นลูกป้าเหรอ
อ่ะแม่เรียกตำรวจมาตัวเล็ก
ไอ้สัตว์
คือไม่ใช่ไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะแล้วไปท้าทายด่ายบอมว่าหนูนู้นอย่างนี้ว่าเออมึงมาอย่างนู้นนี่นั่นไอ้เหี้ย
โดโดเอาเอาพี่หนูขึ้นไลน์ด้วยพี่หนูไอ้นี่อยู่
ไม่มีเหี้ยอะไรมึง
ขึ้นขึ้นขึ้นไม่ได้นะขึ้นมันใจนี่
มึงอย่าปากเก่ง
บ่อยเงี้ยไง
เหี้ย สติไม่ดีก็อยู่ของสติไม่ดีมึงอย่าทำแบบนี้ในโลกโซเชียลไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงเจอกูทั้งข้างนอกข้างในเลย
นี่ถ้ามึงเจอทหารมึงตายโดนยิงตายแล้วเอาของของสูงมาเล่นนะไอ้สัตว์
ลองลองเชิญพี่หนูดิได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยถ้า
ทำไมถึงไม่ได้อะ
ถ้าตำรวจมาหรือทหารมามึงจะยิ่งกว่านี้กูจะบอกไว้ให้มึงเล่นระดับไหนไอ้สัตว์
เชิญ
แล้วทำไมแม่ไม่
ตัวไหน
เออพี่หนู
เออแม่ไม่เคยห้ามมันเลยเหรอ
ห้ามแล้วมันเป็นแบบนี้เหรอ
ห้ามแล้วไม่
และท้าทายผมด้วยนะ
เอาไปเสียงก่อนเดี๋ยวนี่นะ
เออ
ท้าทายไม่ว่านี่พวกเขารู้กันหมดพวกติดตามเขาก็เยอะมันก็มีคนรู้จักกันอยู่แล้วเอาตอบที่อยู่มาเป๊ะตรงมันกันใบหน้าเหี้ยอย่างนี้แหละ
ท้าทายกูด้วยนะไอ้สัตว์ ไม่ได้ทำไม่ได้ผิดพ่อไงแม่เลี้ยง
ไม่อะไร มึงเถียงอย่างนี้แหละหน้าหมันไส้เดี๋ยวโดนเขาตีนด้วยไอ้สัตว์
ไม่ได้ผิดพ่อมึงไงสัตว์
กูอยากหาก้อนหินว่ะไอ
เดี๋ยวมึงโดนเขาตีนด้วยไอ้
คนเกลียดมึงทั้งแผ่นดินไอ้แม่เย็ด
สัตว์เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มึงก็ออกไปดิเฮีย
อ๋อเดี๋ยวตำรวจมา
เออแล้วมึงมาอยู่ในประเทศไทยทำไม คนดูหมื่นพันเจ็ดยังไงไม่หมื่นเจ็ด แหมแม่ยัดกันจริงๆเลย มึงกับกูไหมผู้หญิงเนี่ยเนี่ยเอาไหม
มึงบ้าก็ไปอยู่โรงพยาบาลบ้านะไอ้สัตว์
มึงเก่งแต่ในโซเชียลเนี่ยแหละ มึงคิดมึงไม่คิดว่ากูจะมาของจริงไง
นี่เร็วนี่ลูกมา
เข้าใจไหมคิดเปล่า
ไอ้สัตว์
เออแต่ยังไร้ปากดีอยู่เลย
เออผมพี่มาที่นะตาจริง
ไหลเลยมีแต่คนด่ามึงมึง
แต่ก็ตัวนี้แหละแต่ตัวนี้
พี่พี่ถืออัน
เลย
ตัวนี้แหละลง
นี้แป๊บนึงพี่ถืออันนี้แป๊บ
เรื่องอะไรอย่าง
ไปโรงพัก
นึงของพี่
นี้พี่
เดี๋ยวไปคุยที่
มี
เยี่ยวเยี่ยว
โรงพัก
มีใครสนับสนุนมึงมั่งไอ้เย็ดแม่
ใส่ลูกพระมหากษัตริย์เยี่ยวเยี่ยวใส่ลูก
มีแต่คนด่ามึง
มึงลงมา
แล้วก็
มึงลงมาเคลียร์นี่
เยี่ยวใส่ลูกเป็นด่าวันเนี้ยมันคือยัง
ไอ้สัตว์
มึงลงมา
เยี่ยวที่ลูกมาเนี่ย
คนจะมาเท่าไหร่
มึงลงมา
ถือ
เนี่ย
ไม่ต้องไปอย่างนั้นไม่อย่างนั้น
ไม่
มึงลงมา
นั่นนั่นยังบอกได้ไหมเลย
มึงลงมามึงลงมาคุยก่อนไอ้สัตว์มา มึงลงมาดูดูก่อนว่าเป็นยังไง
อย่าเพี้ยนอย่าเพี้ยนจะจบให้จบ
นี่
แม่ย่าบอก
นี่นี่
ผมรับผิดชอบทั้งหมด
ทำไมมึงลงมามึงลงมา
บอกเดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวตำรวจมาแล้วเดี๋ยวตำรวจมา
ตำรวจมาใครมึงเข้าไป
มึงลงมาดิ
มึงลงมา
สัตว์เดี๋ยว
มึงบอกมึงไม่ใช่คนไทยแต่มึงมาเยี่ยวใส่
ลงมาดิ
ไม่ไม่ใช่คนไทยแล้วมาเยี่ยวใส่รูปในหลวงน้ำควยอะไร
ไม่เป็นไรลูก
อะไร
กินข้าวยังลูกกินข้าวยัง ไอ้แบงค์มึงเงียบนะแล้วสงบสติอารมณ์อยู่ในนั้นด้วย
เดี๋ยว มึงคิดว่ากูไม่มาไงสัตว์
เดี๋ยวกูเอาตำรวจไปเดี๋ยวก่อนใจเย็น
เอาให้แม่โดนตำรวจจับเลย
กูเตือนมึงแล้ว
คืออย่างนี้
แม่
กูทั้งเตือนทั้งสอน
ว่ามันน่ะ ขี่รถรูปในหลวงขี่รถรูปหลวงแล้วก็ท้าอย่าพี่แม่
มึงไม่ฟังกูเลย
แล้วก็แล้วก็ท้าทาย
ทั้งเตือนทั้ง
ท้า
กูยอมเสียตังค์วันนี้เย็ดแม่มึงมาเหอะ
สอน พอแล้วลูกไม่ต้องไปเพี้ยงเดี๋ยวกระจกมันแตก
มาเก่งจริงลงมา
แม่พอแล้วพี่แม่
ไม่มีใครลุมมึงแน่นอนไม่มีใครลุมมึงแน่นอนขอให้มึง
โทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์ลูกเก็บโทรศัพท์ก่อน
ออกมาจากบ้านมึงไงไอ้สัตว์
นี่โทรศัพท์หนู
ไม่มีใครลุมมึงแน่นอน มึงลงมาเลย
มึงลงมามึงลงมา
ลูกผู้ชายหรือลูกลูกกะหรี่ไอ้สัตว์
เดี๋ยวตำรวจมา ตัวเล็กตัวเรียกตำรวจยัง
มึงทำอย่างเงี้ยพ่อแม่มึงเดือดร้อนเปล่ามึงเคยคิดเปล่าไอ้สัตว์
เรียกยังตำรวจมายังโอเค
ตำรวจมายังคะ
ลูกอาขอโทษลูกอย่าไปอย่าไปคิดมาก
พ่อแม่มึงจะเดือดร้อนเอา หน้าอับอายเฮียเจอลูกแบบมึงเนี่ยไอ้สัตว์
ขอโทษลูกอย่าไปคิดมาก ไปพี่ไปไปเลย
มึงไม่ใช่คนไทยอะตัวดีเลยกูจะ
แม่มึง
แม่
เอาตีนที่
แม่มึงยังหาแดกในประเทศไทย
เออนั่นแหละไม่ใช่คนไทยตัวดีเดี๋ยวกูจะใจยำนาเผ็ดขนาด
ไม่ใช่แม่ แม่แม่ฟังนะ
เย็ดแม่
แม่ฟังนะ แม่เป็นเป็นแม่ ลูกแม่ทำอะไรแม่ต้องเตือน
เตือนแล้วเมื่อคืนด่าแล้วบอกแล้วสอนแล้ว
นะ อ่า
เดี๋ยวสักวันมึงจะมา
ถ้า ถ้าแม่เตือนไม่ฟังต้องพวกผมเนี่ยแหละเข้าใจป่ะ
เนี่ยยังพูดอยู่กับหลานเมื่อคืนนี้เลย
แม่มันเสพยา
ไม่ใช่คนไทยแล้วมึงมาเยี่ยวใส่รูปในหลวงทำไม
มันเล่นยาด้วย
ไม่แม่เรา ออกอะไร
มึงลงมา
ออกที่อะไร
มึงเล่นยาด้วยใช่ไหม
มึงหลอนไหมไอ้สัตว์อย่าให้ตำรวจตรวจฉี่ด้วยไอ้เหี้ยคนอย่างมึงเนี่ย ยาบ้าถูกแล้วเป็นอย่างนี้อย่าอย่าดูดไอ้สัตว์อย่าดูด
สองหมื่นกว่า
กูบอกให้มึงเงียบ
มาดิ มึงลงมาตรวจข้างตีนกูดิมึงลงมา ลงมา
มึงคิดว่ากูไม่กล้ามาไง
มึงเข้าไป มึงเข้าไป
โอ้ย
ฮะมึงท้ากูในไลฟ์เนี่ยเมื่อกี้
ปากเก่งลงมา
หยกหยกเลย
เหี้ย
แหมไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่ใช่
แม่ไม่เป็นไร
กระจกแตกกระจกแตกเนี่ยผมปาเองเดี๋ยวผมจัดการให้หมด ผมปาเองผมปาเอง
นะเอาไม่เป็นไรหรอก
ผมปาเอง แก้วน้ำพี่
ว่า
แก้วน้ำพี่ล่ะ
อยากจะรู้ว่าผมมาเนี่ยผมอยากจะรู้ว่ามัน
พวกเดียวกันนั่นแหละ
แสงอยู่ที่ต้น
บ้าจริงเปล่า
แต่เขาโมโห
รอเก้ารอสิบ
เออว่ามันบ้าจริงเปล่า
แล้วก็
ใจเขาเขา
เอา
เฮีย
เที่ยวใส่ธง
ใจครับ
เอาวันนี้
แล้วก็ท้าทายว่าใครจะมาบ้านกูบอกตำแหน่งอยู่เรียบร้อยเลยพี่
แม่งเยี่ยวใส่รูปในหลวงตีนเหยียบรูปพวกเรา
ใช่
จะท้าผมมา
ใช่ใช่ค่ะอยู่ลาดพร้าววังหินสิบหก
มา
ไม่ใช่อ่ะพี่
มันมันไม่กล้าลงนะทุกคน
มันเอามันเอาตีนอะไปรูปเอาธงชาติไทยอะไปรูปส้นตีนมาแล้วก็ฉี่อะ
ฉี่เยี่ยว
ไอ้เหี้ยมึงนี่เหี้ยจัดเลยไอ้สัตว์
พี่แล้วเยี่ยวใส่รูปในหลวงพี่อยากดูไหม
พี่แม่ใครก็ได้เปิดเปิดเปิดให้พี่เขาดูหน่อย
แม่งเหี้ยใส่รูปในหลวง เหี้ย
เอามาเอามันส่งเอามันส่งไอ้นี่เลยเอามันส่งให้นี่เลยให้กรมเลย เขาเป็นกษัตริย์เขาไม่เคยมายุ่งลงมาเกี่ยวกับพวกมึงแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไปทำเขาอะฮะ
นี่หนูทำ
แม่
ไอสัตว์มึงหลอกหืมอยากจะอยากจะเหยียบหน้าแม่ชิบหายเลยสัตว์
แม่ผมเรียกพี่โต้งมา ผมเรียกพี่โต้งมาไหมเอาพี่โต้งมามาเอาเอามาลงมา
ของเธอไง
ไอ้
ไหม
อันนั้นของพี่เขา
เหี้ย แม่โต้งบอกว่ามันไม่เงียบเลยเนี่ย
มันไม่เงียบไงว่ามัน
อันนี้ที่ไหนน่ะ
พี่ พี่ผมขอโทษด้วย
มันท้าทายมันท้าทาย นี่นี่ขนาดแม่เขาด่านะมันยังไม่ฟังเลยนะ
พูดกันหลังก็พูด
ไม่ได้แม่เอาไปรักษาแม่ปล่อยไว้งี้ไม่ได้
ได้ตำรวจส่งอย่างเดียว
ไปโรงพยาบาลแล้วไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
แล้วอยู่ลาดพร้าวซอยไหนอะ
เออไม่ต้องคุยกูอะมึงรอตำรวจนะไม่ต้องคุย
มึงมึงไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามึงไปโรงพยาบาลแล้วมึงไม่ต้องมาบอกไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงรอไปโรงพักไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อน
จะด่าแม่สินด่าที่อะไรผมไม่ได้สนใจ
ไปทำงาน
นี่ตำรวจเห็นแล้วรวบมาเลย
แต่อย่าด่าอย่าทำแบบ
ดูดิสงสาร
นะเนี่ย
นี้กับ
แม่ไหมแม่ทำงานงบงบเลย
แผ่นดินที่มึงอยู่เนี่ยที่มึงเหยียบอยู่เนี่ยก็ของเขาไอ้เหี้ย ยังไม่สำนึก
เหี้ยหน่อยว่าคนอย่างมึงอ่ะนิสัยแบบสันดานเนี่ยเหรออย่างนี้เหรอไอ้สัตว์เก่งไม่จริงเขามาจริงมึงไม่ลงมาล่ะไอ้สัตว์ เป็นเหี้ยไม่มีกำลังจะเตะให้หาย
ฟัง
โถไม่มีกำลัง
สัตว์เดี๋ยว
กูเดือดร้อน
กูปั่นหน้ามึงมากเลยนะเชื่อไหม
กูเดือดร้อน กูที่เป็นแม่มึงเนี่ยกูเดือดร้อน
เหี้ยไม่อายมั้งเลยเหรอ
กูเตือนมึงแล้ว
ต้องมาให้เล่นเลย
นะ
ต้องมาให้เล่นโทรศัพท์
เออโซเชียลก็มันจับเลยจับไอ้เหี้ยนี้
ไลฟ์สดด่ากูด้วยสัตว์
นี่ถ้าเขาเห็นนะมายิงหัวมันตาย
ไลฟ์สดด่าพี่บอมกลับเลย
ท้าทายแม่เย็ด
เหี้ยถ้าถ้าระดับทหารมาเห็นโดนยิงหัวตายแล้วไอ้สัตว์เล่นมหากษัตริย์ได้ไง
ใช่ มันไม่ได้เล่นมาคนเดียวเล่นครอบครัวดิ
ไอ้เหี้ย มันจะเสี่ยงต่อชีวิตพ่อแม่ด้วยผมบอกไว้ให้ทหารเขาไม่ยอมหรอกเจอกันอย่างเงี้ยนี่พวกผมมากันธรรมดาไม่มีอะไรมาทำมันด้วยแค่จะเอาส้นตีนเนี่ยโดนโดนหน้ามันแหละไอ้สัตว์
ใช่ค่ะ
มึงพูดกับใครเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงออกมาเนี่ยกูจะเยี่ยวรถหน้ามึงไอ้สัตว์
เหี้ย
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ใช่คนไทยยังไงนี่นะนี่คนไทยแท้ๆไอ้เหี้ยมึงมาทำประเทศไทยเองได้ยังไงอ่ะ
ตัวดีเลยมาเหยียบประเทศไทยยังเหี้ยอะไรอ่ะมึงอ่ะ
ตำรวจไม่มาเลยเนี่ย
โอ้ไอ้สัตว์
ไล่
โอ้ไอ้เหี้ยมึงเล่นมึงไม่ดูเดี๋ยวตำรวจมาเขาก็จะได้ย่ำมึงยิ่งกว่าเดิมอีกกูจะบอกไปให้
มึงเอาเฟซพี่ใหม่ไปเล่นนี่ เอาเฟซพี่พี่ชายไปเล่นนี่
โอ้โหในไลฟ์นี่เก่งจังเลยเยี่ยวรถมึงลงมาไหมกูเยี่ยวรถหน้ามึงเอาไหม
ไอ้สุดท้ายอะไรนะ เราจะหน้าตายคล้ายกันติดคุกอ้วน
กูนี่ผู้หญิง
แม่พาพาดังไปด้วยคนติดตามในในเฟซมาเนี่ยเยอะมาก
เฮีย
เราตามด่ามันนะไม่ได้ตามชมมันนะคนเหี้ยอย่างเงี้ย แล้วไม่มีใครจะมาลุมมันด้วยนะพี่แค่จะมาดัดนิสัยมึงว่ามึงทำไมทำตัวอย่างนี้ แล้วก็อยากให้แม่งเข้าคุกด้วย
เดือดร้อนแม่บอกมันบอกต้องมาคืนแล้วจะเดือดร้อนแม่
นั่นแหละมึง มึงไอแทนแม่งไหมไอ้สัตว์ฮะที่มึงทำตัวเหี้ยเนี่ย ฮะ ไอ้สัตว์เดี๋ยว
ตำรวจมายัง
บอกให้มึงเงียบเนี่ย
แม่มึงทำมาหาแดกต้องมานั่งอายเพราะมึงไอ้สัตว์
ไอไอไอหนูโทรหาตำรวจยัง
เฮีย
โทรใช่ไหมโอเค
มึงไม่ลงมายิ่งหมันหน้าเลยสัตว์เอาเลือดอาบจริงเยี่ยมลงมากูจะย่ำจริง
พี่ขอโทษด้วยนะ
ยินยอมพ่อไงไอ้สัตว์ อะไรมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์
ฮะ
พี่ข้างบ้านเขาบอกเอาหนัก
ไม่ใช่คนไทยตอนนี้ประเด็นดีเลยแหละไอ้สัตว์เดี๋ยวจะย่ำให้ด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยว
เมื่อกี้พี่ข้างบ้านคนนั้นนะเขาบอกว่าเอาหนักๆคือเขาไม่อยากยุ่งกับบ้านนี้
ไม่ใช่คนไทยตัวดีเลยไอ้สัตว์ ไม่ใช่คนไทยตัวดีเลยเย็ดแม่ กำลังมีกระแสด้วยกับคนข้างบ้านกูเนี่ยไอ้สัตว์
ทำเกินไปนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอตำรวจมาไอ้สัตว์มึงไม่ลงมาเดี๋ยวให้ตำรวจไปลากมึงลงมาแล้วเดี๋ยวมึงโดนส้นตีนตอนเห็นเห็นมึงแน่ไอ้สัตว์เดี๋ยว มึงไม่โดนยังไงก็ต้องโดนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยทีเนี้ยมึงกลัว
สัตว์เดี๋ยวสักดอกมึงด้วยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ตอนทำไม่กลัวปากเก่ง
ไอ้สัตว์เอาไปแทนแม่ไหมเขามาดูหน้าเนี่ยไอ้สัตว์เขามาดูหน้าที่เห็นมึงเนี่ยมึงอายแทนแม่ไหม ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่มึงเนี่ยต้องเอาไปเพราะมึงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวยอมเสียค่าปรับเอานะกระจงกระจกแตกเดี๋ยวเสียค่าปรับเอา
พ่อไงเย็ดแม่ เดี๋ยวออกมาจะย่ำกระโหลกแม่งให้ด้วยเดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยว มึงเที่ยวใส่รูปในหลวงใช่ไหมเขาทำมาหาแดกไม่อยากให้วุ่นวายกับมึงไง
อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นหลานเขานะคะหลาน
มึงทำตัวเหี้ยประเทศไทยกูอ่ะไอ้สัตว์
หลานเขา
เดี๋ยวกูจะเยี่ยวรถหน้ามึงไอ้สัตว์ท้าทายกูอ่ะ เหี้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยว
แม่ต้องต้องไม่ให้มันเล่นโทรศัพท์แม่ปล่อยให้มันปล่อยให้มันทำคลิปแบบนี้ออกมาได้ไง
แล้วไม่แล้วไม่ต้องให้เด็กในนี้ขายยาให้แม่งด้วยสัตว์เผื่อดูดยาด้วยไอ้สัตว์
เจอแล้วเมื่อกี้เจอแล้วพี่ผมขอโทษด้วย
มึงอยู่กับเด็กสองคนน่ะไอ้ที่อันตรายไหมมึงเป็นสมองอย่างเงี้ยไอ้สัตว์
พี่มึงจะด่ารัฐบาลฝ่ายค้านคุยอะไรเรื่องของมึง
เหี้ย เออมันด่ารัฐบาลผมไม่ว่าหรอก นี่เราเห็นนะถ้าคนอื่นเห็นมันโดนยิงหัวไปแล้วตำรวจ
อันอันนี้อันนี้อันนี้หลานเขานะที่เขาอยู่ด้วยสงสารเด็กนะ
เป็นของสูงอ่ะแล้วการที่
เด็กวิ่งออกมาเลยเด็กกลัวนะทุกคน
คล้ายๆขายประเทศที่ยิงกับแม่งไอ้สัตว์เนี่ย
เราเราไม่ทำร้ายเด็กนะ
ไอ้สัตว์ตอนตอนไม่เก่งจริงท้ายบอมไอ้สัตว์
เดี๋ยวรอตำรวจก่อนนะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวรอตำรวจก่อนนะ
ไอ้เหี้ยตอนบอมมาไม่เห็นออกมาเนี่ยทำเป็นไม่ลงมาดอกไอ้สัตว์
ได้ครับพี่
ไอ้ตรงตรงนี้สอนอไหน
เฮ้ยแต่นี่สอนอะไรโคตรใจสี่ปะ
โชคชัยโชคชัยครับ
ได้ได้ได้โคตรใจสี่
โชคชัยสี่แจ้ง
ใช่ค่ะหนูเมย์ค่ะ ไอ้นี่เหรอมัน
มึงต้องไปบำบัดหน่อยแล้วสมอง
มันทำคลิปเยี่ยวใส่รูปในหลวงเอาธงชาติไทยไปเช็ดตีน คือแต่มันคนไทยนะ มันคนไทยแต่มันมันทำมันทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องไงแล้วมันก็โพสต์ด่าพี่บอม คือพี่บอมก็มาถึงที่เลยคือมันจะออกลูกว่ามึงมึงบ้ามึงจะอะไรไม่รู้
อ๋อคือเหมือนเขามีสองคน
มันมันไม่มันไม่ยอมลงมานะ ใช่ค่ะตอนนี้ save เด็กดูค่ะเด็กๆสองคนนี่คือน้องนะคือให้น้องออกมาข้างนอก
เขามาแล้วตอนนี้คนติดตาม
แล้วก็อันนี้คือแม่เขา
เฟซมันเยอะมากบ้าที่อะไร
คือแม่เขาก็แม่เขาพูดก็คือเอาไม่อยู่ค่ะ
มีอะไรกันหรือเปล่า
แล้วไม้ท้าทายพี่บอม ว่ามึงกล้ามาไหมนู่นนี่นั่นเขามาที่ไอ้แม่เย็ดไปลองลงมา
เออมันไอ้ท้ายบอมมันช่องมันอ่ะช่องพี่มันอ่ะ ไอ้บอมก็ไม่คิดอะไรไอ้บอมมันขึ้นตั้งแต่มันเห็นคลิปแล้วมันก็ไม่อะไรแต่ตอนนี้มันมันต้อล้อต้อเสียงอยู่ในคลิป
พี่เบนซ์พี่เบนซ์เฟียงเฟียงลูกกระสุนไปหลายหลายหลายอยู่นะ ก็เดี๋ยวเขาพร้อมพร้อมรับผิดชอบ
หนูกลัวแค่นี้เอง
บ้าถูกก็เป็นอย่างนี้วันหลัง
ใช่ใช่แกล้งบ้าต้องโดนส้นตีน
ไม่ได้ไม่ได้หนูหนูกดกล้องมาแล้วเนี่ย
มันนั่นแหละค่ะมันเลยมันเลยมันโพสต์
สงสารแม่งมากเลยตัวก็เล็กทำมาหาแดก
เยอะเลย
แม่เย็ด
เฮีย แม่มึงขายของเนี่ยหน่อยขายไม่ได้ทำไงโลกโซเชียลระเบิดของแม่มึงอ่ะทำไงควาย มึงท้าทาย
กุ้ง พี่กุ้งกับพี่เต้ไม่รู้ว่าจะตามสมทบหรือเปล่านะหรือมาแล้วหรือยังไม่ถึงหรือยังไงไม่รู้ค่ะแต่ตอนนี้เราแจ้งความแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับออกมาในไลฟ์สดด้วยเนี่ยมาในไลฟ์สดโอ้โหไอ้เหี้ยประชาชนเต็มเลยส้นตีน
เยี่ยมรูปในหลวง
เหี้ย
เอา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 ธงชาติไทยเช็ดตีน และไลฟ์ท้าทายผมไม่ลองไม่ลงมาเอาให้ลงมา
ไม่ยอมลงมา
อันนี้คืออันนี้ส่วนมากนี่ก็คือคนแถวบ้านนะที่เขาเขาเขามา ใช่ใช่เดี๋ยวรอตำรวจแล้วมันไปโรงพักดีกว่า ให้กฎหมายจัดการ
ที่ก็ผมไม่มา
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่สงสารแม่นะ
พี่
ไม่ใช่แม่ไม่มีใครด่าแม่แต่แม่ต้องเอาไปรักษา
เอารูปเก้าวางตีน
ไม่มาช่วยเลยนะ
รับไม่ได้ให้ประกาศรัฐบาลด่าทักษิณด่าคน
รักษาเอออย่าปล่อยอย่างนี้
มันอยู่ที่นี่เลยประเทศไทยประเทศไทยคนไทยโอ้โหคนไทยด้วย
แม่รอตำรวจเลยสัตว์ แกโดน
โดนคดีทุกคน มีนายทหาร นายทหาร นายตำรวจ ทนาย โทรหาผม บอกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยทำไม่ถูก
ให้แม่งติดคุกไม่จำเลยสัตว์
แล้วบอมไม่ต้องกลัวว่าจะโดนจับมีคน support ผมผมไม่กลัวนะทุกคน ถามว่าถ้าไม่มีคน support ผมผมกลัวไหมผมก็ไม่กลัว ผมไม่กลัวเพราะผมทำด้วยสิ่งถูกต้องทุกคน ทำสิ่งถูกต้องอะยังไงแม่งไม่มีผิดติดคุกผมก็ยอมนะทุกคนนะผมไม่ได้กลัวเลย
พี่บอมไม่เคยเสียน้ำตาให้กับเรื่องอะไรนะแต่เมื่อเย็นเขาเสียน้ำตามาก มาเหยียบย่ำหัวใจเขา คือแผ่นดินไทยนะคะ
นี่แล้วล่ะนี่